เฮ้ยมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า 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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนสู้คูสุคน มาวันนี้ได้เวลาแล้วจ้า ได้เวลาแล้วมีอีหยังกินแล่งกันแล้วไป มากินข้าวกับสาวผู้ไทยจ้ามื้อนี้ข่อยได้หยังมื้อนี้ข่อยได้ก้อยจ้า ก้อยแซ่บๆก้อยสุ่มแซ่บๆกินแล้วก็มีผัก สลัดที่ชอบกินชอบกินผักสลัดแบบนี้ผักกาดห่อแบบนี้จ้ะมีผักแค่นี้แล้วก็มีแตงครึ่งลูก แค่นี้จ้ะแล้วก็มีผักแพรวผักแพรวดูสิจ้าทำประมาณ2 ขีดครึ่งเองจ้ะ2 ขีดครึ่งกินไม่หมดอะสองเท่าจ้ะเดี๋ยวสาวไทยจะเอาไปขั่วโอเคจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวแค่นี้จ้าข้าวเที่ยงข้าวแลงอันเดียวกัน <laughs> สาวผู้ไทยรวมยอดจ้าเช้าเที่ยงแลงอันเดียวกันมื้อนี้คิดอยากกินก้อย อาหารที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เล็กๆเนาะมากินกันเลยข้าวเหนียวคือติดมือแล้วเนาะ มีพริก เดี๋ยวสาวผู้ไทยหานี่ก่อนสาวผู้ไทยชอบกินกระเทียม คุณชายว่าวุ่นละค่ะคืนนี้ คอยกินกระเทียม <laughs> คุณชายว่าวุ่นชัว กระเทียม คอยกินกระเทียมเล่ากับว่าวุ่น <laughs> กินมันฉุนโอเคค่ะ ข้อยก็บ่สนใจคือเก่าข้อยก็กินข้อยก็แซ่บอ้าว กินอาหารแซ่บๆจ้ะ สาวผู้ไทยมักกิน ถ้ามาได้กันยกโปแถมก้อย เพราะมันอร่อย ทำเองแซ่บเองกินเองแซ่บเด้อจ้ะ ตอนแรกไม่ใส่มะนาว รู้สึกว่ามันไม่อร่อย ใส่มะนาว โอ้จังสีเลย เมนูนี้สาวไทยคิดว่าทำง่ายสุดแล้ว <laughs> ทำแซ่บง่ายสุดแล้วก็แซ่บด้วยจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือ วันนี้คือข้าวเหนียวติดมือเนาะ กินแล้วก็สิพา ป่วงอีกจ้ะ กินแล้วสิพาถีบจักรยานออกไปเบิ่งเด้อ ช่วงนี้ โอ้ยคอติดมือ ช่วงนี้ขอโทษขออภัย ถ้าไม่สุภาพกะ มันเป็นเรียวๆแบบนี้เนาะ สาวผู้ไทยมันคนบ้านๆ แต่ภาพสาวผู้ไทยจะพาไปดูช่วงนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวจ้ะ เขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวกำลังก่อฟางคือจังมันสิเป็นคือจังบ้านเฮาอยู่บ่เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิพาไปเบิ่ง ถ้าเขายังไม่เก็บเกี่ยวหมดเนาะ มันจะเก็บเกี่ยวแล้วมันสิเก็บคือจังบ้านเฮาอยู่บ่ มันสิมีเฟืองคือจังบ้านเฮาอยู่บ่นะ เขาก็สิ เก็บเฟืองคือจังบ้านเฮาอยู่บ่นะ น้ำตาคอยไหล <laughs> กินไปน้ำตาเทีย <laughs> มันเผ็ดกินไปน้ำตาไหล <laughs> เออน้ำตาก็ไหลดิ โอ้น้ำตาแตก <laughs> กินไปน้ำตาแตกขอโทษขออภัยไม่ได้ด่ามาอย่างเด้อ โอ้ย กระเทียมโทนนะเผ็ดแบบโอ้ยเผ็ดแบบเผ็ดกว่าพริกสดอีก <laughs> โอ้ยน้ำตาไหล <laughs> กินไปน้ำตาไหลไปแล้วมันนี่ โอ้ยเผ็ดแบบจับใจมากเลยนะ ทำไมคุณทำฉันแบบนี้ <laughs> อือหือสุดยอด <laughs> เข้าไปคำเดียวจ้ะนั่นมันไปทื่อกกลิ้นเนี่ยโอ้โหสุดยอด ของจริงนะเนี่ย <laughs> ช็อตเด็ดน้ำตาแตก <laughs> พริกแห้ง กระเทียมโทนเนาะมันเสียจาก กระเทียมแบบเผ็ดกว่าพริกอีก ผู้ไทยมักกินผักกาดอันสิจะผักกาดน้อยบ่ กะหล่ำห่อบ่แต่อันเล็กๆไหม อืม อืม แซ่บ อืม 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 อร่อย อืม กระเทียม <laughs> กระเทียมเอาอีก เผ็ดก็จะกิน อืม มันเผ็ดข่อยก็สิกินเจ้า อีหยังมันสิสู่คน <laughs> เผ็ดซ้ำใดก็มุนกินมุนกิน อืม เอาใครอยากนะมาเด้อ คนเฮานี่กับเผ็ดซ้ำใดก็มุนกินมุนกิน แห้งเผ็ดแห้งมุน อืม เมนูหนึ่งเมนูแต่อร่อย อือหือ สุดยอด อืม อืม จะมาเบิ่งกันเด้อว่าข่อยสิกินหมดบ่ ซ้ำเนี่ยข่อยสิกินหมดบ่ อืม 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 บางอย่างน่ะไลฟ์สดไป คลื่นมันไม่เสถียรไหม Wi-Fi ไม่ค่อยดีกันเนาะ สาวผู้ไทยก็เลย ลงจากห้องสุด มาทำคลิปดีกว่า เอามาเบิ่งกันว่า คอยสิกินเมิดอยู่บ่ <laughs> คอยสิกินเมิดอยู่บ่นี่กอยตน อืม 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 ข้าวเหนียวติดมือ มาลุ้นว่าคอยสิกินเมิดบ่ ข่อยบ่ฟ้าวมื้อนี้ข่อยบ่ฟ้าว วันนี้สาวผู้ไทยบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มีฟ้าวมื้อนี้มีฟ้าว ค่อยกินค่อยไปมื้อนี้มีฟ้าวจะมีฟ้าว สาวผู้ไทยมีฟ้าวมีฟ้าวมื้อนี้ อืม อืม มันก็อร่อยนะ มันก็แซ่บนะ อืม เนื้อ2 ขีดครึ่งข่อยกินได้3 มื้อบ่เลยจ้ะ <laughs> เช้าเที่ยงเย็น <laughs> อืม อืม สุดยอด ค่อยอิ่มเข่าแหละ คำสุดท้าย ก้อยแซ่บๆจากครัวสาวผู้ไทย อืม หมึก ยกโป้ให้ข่อยแน่ข่อยกินเมิดมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ รักนะจุ๊บๆสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน